จะมาว่างสุด
โอ้บ่มีป่าแล้วเหรอ
เอาละครับ ทีมงานลุงบุญคำครับมื้อนี้
บ่มีป่าแล้วเหรอ
เพิ่นมาเอาตองพี่น้อง เพิ่นจะกินก้อยป่าก็เลย ลองมาตื้อมาดูในซาเนี่ยสิได้กินอยู่บ่ อันไม่ได้กินกระซ้ำแมวอะไรไปพี่น้องเอ้ย
คุณนะลุงยืนบุนะ
วะอันนี้ละ
อ๋อมันจะพลาดอันนี้
ฮะ
มันจะเสียเวลามันจะพลาดอันนี้ว่าน้องคนตายไงมันอยู่นอกคนได้ผม โอ้ยไปหานะมันคล้องนั้นแล
ล้งออกลงออกนะฮะ
ว
ว่านลงลายๆเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาของก็นะพี่นะ
พอละ
มายืนพี่นะลุงพี่นะ
บ่บ่
ชั่วตรงนี้นะ
พูดอะ
บ่น้อตีมื้อนี้
โอ้
เอาละบ่
ว่าเพิ่นเกลือปลากันเลยพี่น้อง
บ่น้อได้กินบ่น้อ
พอว่านละบ่
พูดอะ เครื่องเสียงกันด้วยกันขนาด โอ้ยว่านนักๆนะหน้าจากลงไปนะ
ว่านละบ่พอละบ่นี่
เอาคือเป็นตัวน้อยๆอยู่ตรงไหน
เลย
ตัวใหญ่อยู่ไตนะ
ฮันดิ
ก็บ่ตายซะได้คือบ่ตายพ่อ
โอ้ยบ่ได้ใช่แล้วเนาะใช่จะได้
ไรจะลองเอาบาทนี่
กะล่าเอาตัว
เจ้าแล้ว
บ้าลุงแหวงอะไร
โตแล้วลงเอา
อะไรมันจะตายแล้วเร็วเดี๋ยวมาใส่สายตาใดแห่ได้เลยนี่
โอ้ พี่น้องเอ้ยมิ่งกันลงแล้วครับ
บ่บ่บ่ โอ้ยกันว่า
มีแต่หัวย่านเปียกพี่น้อง
ว่าพากันพูดสายตาใดเบิ่งเร็วๆมันจะตายตัวน้อยมาฮะ เฮ็ดจังได๋จังว่าเซียนแห่จะบ่ใส่สายตาใด
ว้าย ใช่จะได้
มันห้องลุงไส้ออกมาฮะ
บ่เลิกว่าลงสิเพียงเอวนี่ละ
บ่บ่ได้ห้องลุงไส้ออกจะออกมาฮะ
ตายห่าแล้ว
บ่เหลียวบ่ได้หอไผแล้วเนาะ
โอ้ย
อันนี้ ใช่จะได้อีกอันนี้
ไปตามมัน แล้วพอ
เอาสมมึงรู้สิได้พอปิ้งอยู่บ่พี่น้อง
ต่ำอยู่ลูกคืนรอดระเบิดเหรอ
ยักเลาะแล้วเหรอ เออ
ยังยังอยู่
ตับยอแล้วหักตับ
จับลูกตัวน้อยนะจับลูก
เอ้ยตาย ตัวน้อย
อ้าว
กบมึงวันนี้ไว้แต่หลับกบ
มันก็สิได้ตัวน้อยนะพี่น้องบ่ได้สิได้กินบ่เนาะบ่ได้
ปลามีแต่ตัวน้อยๆเราจะได้กินบ่หมดเนี่ย
เอาทางมาเลือกเอาแม่บ่ได้ มาเลือกเอามาเลือกเอา
นี่จะรุ่นนี้บ่
เออนี่แล้ว
ล้างเลยลุงล้างขี้ตมออกนะ
ฮะ
ล้างขี้ตมเอาตัวใหญ่มันนะ
ล้างมันกลับไปเบิดเลย
ใช่มึงมาอยู่
โอ้ยบ่ได้เอามานะ
เดี๋ยวถึงนั้นไปเลย
นี่นั่นน่ะใส่กระสังนี่ก็ได้นี่ เพื่อนนี่ออกกันเลือกเอาเลยหั่น
เลือกกันได้อย่างนี้มันจะมาตาย
เออเลือกอยู่ใต้ละเลือกโยนขึ้นมาใส่นี่นะ
อันโยนขึ้นมานี่เฮ้ย มา
ไปไปไปจับให้เราไปนี่
เอาลงมาเพ่
ล้างล้างเลยแม่นะ ล้างป่านะ
เออเอามาดิ
มาล้างมาได้ล้างซะก่อนจะเอาใส่
ดึงดึงดึงแห
โอ้กูที่ตก
บ่เรา
สั้นสั้นลงแน่ป้าหัน
เราจะเลือกเอาข้างฮะ
เอารุ่นนี้ป่ะ
เออรุ่นใหญ่มันพ่อกินนั่นละ
เอาตัวเธอใหญ่มันลูก
ตัวน้อยมันลกกินเพ
ตัวน้อยมันทิ่มลงน้ำขึ้นก็
เอาลงไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่หาอยู่ ฮากิน กดติดตาม กดกระดิ่งขอบคุณครับ
เอาเอามันสิตายย้อนเลย
โอ้ยลูกมันเนาะ
สั้นสั้นออกแม่อย่าไปพดสั้นมันก็ตายแหละสั้นสั้นลงมาวนรุดเลย
มันบ่รู้แต่มันขายอย่างนั้นค่ะ
บ่ลดบ่เป็นหยังครับบ่ขึ้นจาก
อ้าวไปซับ
บ่ขึ้นจากน้ำมันบ่เป็นหยัง
บ่แล้วซุมมันขึ้นจากน้ำนี่ เอาปล่อยมันซะลุงเอ้ย เดี๋ยวสิมันได้กิน
ทำไมมาถึงด้วย ทำไมมาถึง
เออตัวนั้นสิตกน้ำละฮะ
เดี๋ยว
ตัวไหน
นั่นแหละ ไม่ได้ด่างค่ะ
เอาแต่ยมแล้วเจ้าก็ลงไปใต้เลยแม่เฮ้
บ่ดึงอันนี้ไว้นี่เอานี่ไว้นี่จับเหยียบไว้นี่ เหยียบไว้ เออมันจะเข้าตัว
โอ้ยเขาเป็นแห่ใหญ่ก็บ่ได้พอเศร้าตก
โอ้ยปานพอดี มองหามองหก
โอ้โดโดโดยังเอาออกมาคือเก่าอยู่
เอา
อ้าวมันเราไปอยากไปเหรอ เอาลงมาลูกลงมาลงไปลงไป
เพราะว่าเพิ่นงันงันซาอันนี้ก็ได้พวก อันนี้กระสังเขียวๆกระสังกบด้วยพี่น้องนี่ มีทั้งกบทั้งปลา ปลาก็มีหลายรุ่นบุระ มันน่าโพด
ใส่แหใหญ่ลูก
เอออยู่ทางซาเล้ง
แห่ใหญ่ไม่ได้ทะเล
ให้มันลอดออกมาแล้ว
โอ้มีหอยปลาเข็ง เออเออเออ
อันนี้
อ้าว ป่าสวมมือเหรอ
ปลาเข่งก็มีเงี่ยงเพิ่นว่าเจ็บขนาด
ยาวแล้วตัวน้อยๆนะลงตัวใหญ่นะ
ฮะ
เอาเขาสิโพสมันน่ะเนี่ยเขาจะเอามันลงน้ำ
เดี๋ยวลุงแหวงฮะทิ่มตามตัวตัวบักเดียวใหญ่บักเดียวพี่
โอ้ยก็พอดีกินแล้วเพื่อน
จำเนี่ย
เออเอาละ
เอาจ้ะเอา เอาเปล่า
ผู้ใดใช้รุ่นผู้รถผู้
ได้กาวแล้วเลย ออกมาไหม โอ้ไฟเพื่อน
ให้มันหลุดซะตัวใหญ่ๆ
ไปบ้านนี้ตัวใหญ่
ไปก็เฮ็ดใจแล้วจำเป็นแล้วเนาะ
บ้านไหม
อืม
ง่อยเลื่อนไม้ก็ย่านผู้เด้อไปยืนทั้งไม้รถ ผู้ทีมงานเอาตองพี่น้องบ่เห็นเอาหน้าเฮาตาดใส่หม่วงปานนินจา
การนินจาที่
ลงมาเบิดระบบแงะปะ ลงไปแล้วลูกสองตัวนั่นแหละ
เอาละครับนี่ ยกที่สองพี่น้อง ยกแรกได้บางห้าโลนี่ละ ยกที่
คือมิดแท้สัตว์นี่
เพิ่นลองแก้มือเบิ่ง หากอยากมิดมิดอยู่จักไหม เหียใหญ่ก็เก่าพี่น้องมันสิเป็นจังได ลองเบิ่งดู
มันสิฆ่าให้อยู่บ่ติ
เดี๋ยวเสียวลงมาเลิกๆกันมาลง พุ่นทางพุ่นเลิกได้ทางพุ่น
เอาลงเท่าไหร่ก็ลงตัว
ตัวนี้ตื้นทางนั้นลึก
บอลเลิกบ่ ฮะ บอลเลิก
ทางนี้มันตื้นได้ทางนี้มันมีปลาน้อยปะ
ฮะ เอาดิ
นิ่งครับน้ำนิ่งขนาด
มันคือนิ่งบ่ล่ะ
มันเป็นคู่ได้ยังนั่น
เขาอยากเอาเลิกคุณนะ
ไปเข้าไปลึกพุ่นละแล้วลึกๆพุ่นน่ะ มันเป็นน้ำมันหมอลำนี่บ่เฮ้ยมันคือมิดแท้นี่
สงสัยเนาะ
ป่าบ่เคยได้ยินเสียงเพลง
หมอลำอยู่
แม่ใหญ่เดือนเพ็ญครับพ่อใหญ่สาธิตเพิ่นมาอย่างทางนี้นี่
เอาแล้วนะ
เอาลุยลุย ยกสองเริ่มขึ้น เอ้ยพูดอะมันคือเต้นดงๆอยู่ฟังพุ่นบ่เนี่ย
ยายจริงมันก็อยู่ป่าเลย
เม็ดจันลันพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ย เห็นตัวหนึ่งเต้นมาเมื่อกี้เนี่ย บุยฮอตไผ่เลย เดี๋ยวว่าเรือติดอัน ได้ปลาดุกตัวนึงก็เอานะปลาดุกใหญ่อะ มันกินลูกปลานิ่นลายพวกเดียวนะ เอารอลุ้นโต๊ะลุ้นครับพี่น้อง
มาแม่มาอุดเนี่ย จักพิษหยังอันนี้
<laughs>
ดึงมาขึ้นเลย
อ้าวหลุดเลยคุณ
มาเลยแม่ โอ้ย มันฆ่าแล้วนี่มาอยู่มา มันคล้องนี่นี่ ดึงมาขึ้นแล้วคุณ โอ้ มีไหมอยู่บ่มีอย่างนั้นอยู่บ่
เออมีไม้อันหนึ่งอยู่นี่ มีหากไม้อันหนึ่งอยู่ทางนี้แหละ
หักไม้อัน มามามาลงมาลง
อ๋อมันไพ่จะจอดแล้วนี่จักไพ่ยังไพ่งาไหมหรือไพ่ เอาแกออกสุดเอี่ยมเนี่ย
บ่ให้บ้านโอ้
มันบ่มีป่านี่แหละบ่อนไหนมันเลือกกระวานบางนั้นตัวเนาะ โอ้ย โซ่ <laughs> โซ่ขี้ใส่โซ่อันนี้
มึงเสือหาสี่ตัวพี่น้อง ลุงยอมซาวเพิ่น
สุดท้ายด้วย
เดี๋ยวว่าได้นุ่งกางเกงในเมียมา โอ้ยแม่นอีหลี สงสัยลงกันแต่เมื่อ
เฮ้เฮ้บอลมันไพ่เฮ้แล้วเฮ้ อ้าน้ำมาอาบ
สงสัยลงกันแต่เมื่อคืนนี้
ดึงแล้วแม่ล่ะ
นี่นี่เราหูอันนี้เส้นละ เสือกนะ ไหมเหรอ
อ้าวพี่ฟ้าเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ไหมเหรอ เนี่ยพอละ
โอ้ยมันหนาวได้เห็นเล่นอยู่ละ
โอ้มันเป็นยังหันพดอะนะ
มันออกเบิดแล้วล่ะปลากันนะ
โอ้กันจังละเนาะ มันออกหรือมันบ่
ไม่ได้ปลาค่อย
โอ้ย หลุด
ปล่อยมันรอดเอาตัว
ซักรอด
บ่ได้เลือกป่ารุ่นเนี่ยเลย
น้อย
เอาพอได้ลุ้นพี่น้องก้อยแน่นอน
ไอ้พด
ไป หิวมา
พอพอมาดิ
มาแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ครับ ได้พอได้อยู่ได้กินเนี่ยพี่น้องเฮ้ย
เออป่าเนี่ยเต้มันจะป่าบ่
ทีมงานครับ โอ้มีฮอตป่าตะเพียน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้พี่น้อง ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ
อืม
ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกด subscribe ให้
อยู่ที่ไหน
ลุงบุญคำด้วยนะครับพี่น้อง
เออมามามาเลยนะ
สวัสดีครับ